สวัสดีครับ ผมชื่อปรินทร์รังสรรค์สฤษดิ์ชื่อเล่นว่าแพทนะครับผม ปัจจุบันผมรับทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ครับผม มาพร้อมกับ Mini Cooper S R56 นะครับผมก่อนหน้านี้นะครับก็คือผมใช้ Honda Civic ครับ FD อยู่ ไปแต่งใน VIP จนมาวันหนึ่งก็รู้สึกว่า มันใช้งานลำบากก็คือว่า ผมโหลดติดคล้ายๆว่าใช้ช่วงล่างถุงลมครับก็เลยขับใช้งานลำบากจนวันหนึ่งก็เห็นอยากได้รถสปอร์ตเลยขับสบายมั่งก็เลยว่าไปซื้อ Mini Cooper มาครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับผม ผมเปลี่ยนกรองเปลือยครับเป็นของกรอง GruppeM แล้วก็ใส่ blow off valve ของ HKS ครับผมจากภายนอกนะครับ ก็เริ่มจากล้อคือผมเปลี่ยนจากล้อเดิมเป็นล้อ Advan RZ 17 นิ้ว แล้วก็ใส่เบรกตัว ATS ครับ 4 pot ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างเป็น strut ของ Silver Neo Max ส่วนภายนอกก็ใส่ Aero Part ของ John Cooper Work ภายในนะครับผมภายในก็หุ้ม Alcantara ภายในนะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนเบาะจากเบาะเดิมนี้ก็เป็นเบาะ Recaro SR7 แล้วก็มีหุ้ม Alcantara มีทำเครื่องเสียงอะไรเพิ่มครับผม ก็ปกตินี่คือว่า เจ้า Mini คันนี้ก็คือขับในชีวิตประจำวันได้เลยครับผมก็เวลาไปทำงานนะครับผมไปซื้อข้าวไปซื้ออะไรก็ขับคันนี้ได้ทั่วไปได้เลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้า Civic นะครับผมก็ผมใส่ช่วงล่างถุงลมก็จะเวลาขับทางไกลก็คือมันจะโยนนิดนึงครับก็คือว่ามันจะโคลงเคลงอะครับ พอมาเปลี่ยนคันนี้ Mini นี่คือว่าขอบอกว่าช่วงล่างมันจะแข็งกว่าครับแต่ว่าให้ความรู้สึกว่าขับมั่นใจกว่าครับผม ช่วงล่างมันหนึบกว่า ครับก็ผมมี Facebook นะครับผมFacebook/PatCivilMan หรือก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง www.boxzaracing.com นะครับผมก็ไปติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการ รถยนต์อะไรได้นะครับผม